สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้ายไม้สัก งานเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุดสูบมือร่องบน ยี่สิบห้า มิลนะครับ เป็นทรง ซี แซด อเมริกันนะครับ กำคอ ทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ เดินร่องให้พร้อมใส่ครับ ร่อง ยี่สิบห้า มิลนะครับ พร้อมครอบแกนอลูสีเงิน แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับ ราคาเบาๆเหมือนเดิมครับ รับทำทรงตามสั่งครับ
Niggas in my grill tryna phase me.